สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องปลายขายฟอร์ดวันนี้ไปนะคะลูกค้ามาพบกับรุ่น แอล เอส นะคะ เป็นรุ่นขายดี นี่เจ้าตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ มีมาให้เห็นแบบว่าไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าตัวนี้สีนี้หายากด้วย นี่ไปชมกันนะคะว่าตัวนี้แต่งอะไรกันมาบ้าง อย่างแรกเลยด้านหน้าตัวกระจังหน้าของเขานะคะ จะเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นคำว่า F O R D นะคะ ตัวนี้ทำให้ดูแบบว่าดูมีมิติดูเท่ขึ้น ตัวนี้ได้ทำการเปลี่ยนสีมาให้เป็นสีบรอนซ์เงินเพื่อรับกับตัวรถนะคะ นี่สีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำได้ดีเลย ดูมีมิติมาก แล้วก็ด้านหน้าตัวกระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นรวงผึ้งแบบนี้ แล้วก็จะเป็นสีดำแบบออกด้านๆนะคะ ตัวกันชนหน้าของเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน นี่เท่มากๆ ไปชมด้านข้างกัน ตัวไฟของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟ C-cam นะคะ ตัวนี้ ไฟดวงใหญ่ <laughs> ด้านข้าง ตัวซุ้มล้อของเขาก็ไม่ได้เป็นซุ้มล้อใหญ่เลย ซุ้มล้อเดิมๆของเขาก็จะเป็นแบบมีความเรียวแบบนี้ ตัวล้อนะคะ ตัวยางของเขาก็จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ แล้วก็ตัวแม็กเขาจะเป็นสีเงิน นี่เขาจะมีแบบว่ามุกๆเนี่ยนะ จะมีความแบบ glitter glitter หน่อย ตัวสเปคยางของเขานะคะ จะอยู่ที่ สองห้าห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้จะเป็นยางขอบ สิบเจ็ด นะ ด้านข้างจะมีสัญลักษณ์คำว่าเทอร์โบนะคะ ตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยว ตัวกระจกของเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ถ้าเป็นตัว เอ็กซ์ แอล เอส ก็คือถ้ารถเป็นสีบรอนซ์เงิน กระจกก็จะเป็นสีบรอนซ์เงิน นี่ ด้านข้าง ตัวประตูนะคะ เราก็ติดคิ้วกันสาดมาให้ลูกค้าด้วย แล้วก็เบ้ารองมือเปิดนะคะ กันรอยขีดข่วนเวลาลูกค้าเปิดรถนี่ ไปชมด้านในกัน ด้านในนะคะ ห้องโดยสารมีขนาดกว้างนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยของเขาก็เป็นพวงมาลัย e-pass ขับขี่เบาสบายนะคะ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับสบายเลย แล้วก็ตัวด้านหน้านะคะ ตัวนี้จอของเขาจะสามารถเปิดดู จี พี เอส ได้ เปิดเพลงไม่ว่าจะเป็นปรับอุณหภูมิแอร์ก็สามารถปรับได้ทางจอนะคะ หรือว่าท่านใดที่ไม่สะดวกก็จะปรับเป็นแบบนี้เหมือนเดิมก็ได้ แล้วก็ตัวเกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์หกสปีดนะคะ ด้านหน้าเขาคอนโซลหน้าเขาตกแต่งด้วยสีเทานะคะ จะเทาแบบเทาแลมโบเลยสวยมาก ดูทันสมัย ตัวเบาะของเขาจะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ นี่ เวลาน้ำหกใส่หรืออะไรเงี้ย แห้งไวมาก ตัวเบาะตัวนี้เป็นเบาะพรีเมียมอย่างดี ไม่ใช่เบาะแบบโบราณสมัยก่อนเลยนะ ไปชมห้องโดยสารด้านหลังกัน นี่ สิว่าห้องกว้างขนาดไหน นี่ค่ะ เซลล์สูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ แบบเหลือเหลือเยอะเลย แล้วก็เข่าไม่ชนด้วยเห็นไหม ข้างหน้าก็คือปรับเบาะมาแล้วนะ แบบนั่งสบายอะเดินทางไกลก็คือยังแบบเหยียดขาได้ แล้วก็ตัวด้านหลังนะคะ เขาให้ปลั๊กชาร์จมาเพิ่มอีกหนึ่งรูนะคะ นี่ ตัวนี้เดินทางไกลก็ชาร์จที่ชาร์จเพียงพอแน่นอน ไปชมด้านหลังกัน ตอนนี้นะคะจะเป็นฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ตรงนี้ กดแค่ครั้งเดียว นี่เปิดได้เลย ตัวไฟของเขาตัวนี้ได้ทำการแต่งไฟมาด้วยนะคะ ก็คือแต่งไฟ แอล อี ดี แบบเต็มระบบมาเลยเห็นไหม สวยมาก ก็คือเท่เลยแหละ ด้านหลังนะคะ จะมีคำว่า Ranger อยู่ด้านหลังอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์บอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ไปชมด้านท้ายกันนะคะ ตัวนี้ติด จี ที Pro มาด้วย เห็นไหม พอเวลาเปิดฝาท้ายอ่ะ อ่ะดู มันจะสโลว์เห็นไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแคปหรือรุ่น สี่ ประตูนะคะ ถ้าตัวนี้ สี่ ประตูที่ลูกค้าเห็นราคาจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุย หรือไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่ปายทิ้งไว้ให้ลูกค้าสามารถโทรเข้ามา หรือ inbox เข้ามาสอบถามราคา สอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนกับคลิปนี้ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ